มาจ้ะพี่น้อง Flæskesteg แซนด์วิชเป็นอาหารของ คนเดนมาร์กจ้ะนั่นถ้าแม่นบ้านเราก็หมูกรอบล่ะจ้ะ เอา มาจ้ะพี่น้อง มากินนำกันพี่น้อง พี่น้อง สิกินแบบใดบัดนี้พี่น้อง โพด โอ้ my god เจ้าเอ๋ย ล้นปาก
You can say hello yourself in here. You can hear me. Hi. How are you? Good. Together with my boyfriend. We're just enjoying the weather. Can't go yet.
ลองเบิ่งพี่น้องว่ามันสิได้บ่ โอ้ย แซ่บๆพี่น้อง เสียดายเลยเนาะ เอาเมื่อกินกับนึ่งข้าวเหนียวนำเนาะ แซ่บเนาะ อากาศดีดีพี่น้อง 20 องศาบ่สแกต 20 20 20 20 กะ เนาะ แซ่บจ้ะ เฮ็ดเองก็ เพื่อสิได้กินเนาะพี่น้องอบ3 ชั่วโมงก็บ่ได้กิน กินอะไรก็บ่คือมื้อพี่น้อง โทษเด้อพี่น้องอย่าว่ากันเด้อกินอะไรก็บ่คือมื้อนะ กินกับ แตงดองและก็ ผักกาดม่วงดองพี่น้องเขาฮ้องหยัง ฮ้องบ่เป็นหรอกพี่น้อง ถ้าเป็นบ้านเราก็ฮ้องหยังมาจาดเนาะ พี่น้องทางเมืองไทยได้หยังกินน้อตำหุ่งบ่ ตำหุ่งอ่อมไก่อ่อมเป็ดไปนั้นก็ยังไคนะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง หนังหมูที่เขาเอาไปนั่นน่ะจ้ะอันนี้น่ะจ้ะของโปรด โอ้ยมันใหญ่โพดพี่น้องเอ้ยมันสิกินเบิดบ่นี่นะ กินอยู่3คนก็บ่เบิด กินแต่เนื้อมันค่ะ พ่อใหญ่จึ้งแล้ว ไป โรงสีเริ่ม มันนั่นแล้วพี่น้องเอ้ย โรงสียานแล้ว กินอะไรก็บ่คือมือโอน่ะค่ะ นี่เนาะพี่น้องเขาว่าบ้านนอก Logo. Smager godt. ร้านนี้ทุกอย่างเขาเฮ็ดเองพี่น้องเขาฮ้องหยัง ทุกอย่างจะผักดองทุกอย่างน้องเขาจะเฮ็ดเองจ้ะ พวกซอสพวกหยัง คนก็เลยหลาย เขาจะบ่ค่อยใส่สารจ้ะ เขาสิบ่ใส่สารกันบูดอิหยังส่วนมาก ร้านนี้มันดัง ดัง ดังมานะ ดังแบบ จักกินแบบใดอะพี่น้อง
Hvornår købte du den her?
พ่อใหญ่เริ่มยานแล้ว
Ja, stor.
แม่ว่ามันใหญ่โพด ใหญ่อีหลีพี่น้องสามคนกินบ่เบิด หมาสัว
Mm.
Du behøver ikke at lade være med at spise ขนมปัง
Nå, så tag stille og roligt.
บอกพ่อใหญ่ว่าบ่ต้องกินขนมปังกินแต่ซี้น
Man skal roligt jo.
อืม
Man ikke fart på. Ikke fart på. Ikke spor sjov.
อืม แม่ว่าค่อยกิน ค่อยได้คนมันหิวเนาะ บ่ได้กินข้าวเที่ยง บ่ได้กินข้าวเที่ยงเนาะพี่น้อง หิวจ้ะ พี่น้อง กินบ่เบิดจ้ะพี่น้อง มันใหญ่โพด คันตำบักหุ่ง อั่น ซั่วข้าวปุ้นยังไคเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ คือว่าแหละ เพิ่นพามากินเนาะ คันสิว่าบ่มาก็จักแนวใดจ้ะ เพราะว่า2 เดือนบ่ได้ออกมา2 เดือนกว่า หาก็เปิดจ้ะ วันที่15 juni 15 มิถุนา ก็สิเปิด เยอรมัน นอร์เวย์ ไอซ์แลนด์จ้ะ สามหม้องก่อน ค่อยเปิดไป เพิ่นหา อั่น รัฐบาลเพิ่นน่ะออกมาเว้ามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีใจนำ เปิดแต่ อั่น สวีเดนยังบ่เปิด เพราะเพิ่นบอกว่าสวีเดนน่ะคนยังติดหลายจ้ะ ก็เลยบ่เปิด เปิดเยอรมัน สามประเทศก่อน วันที่ 15 มิถุนาจ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่ก็สิเริ่มไปเฮ็ดงาน พ่อใหญ่ก็สิเข้า ประมาณอาทิตย์กว่าก็สิเริ่มเข้าแล้วจ้ะ ว่าเครื่องบินมันบินไปไสแหน่ แม่นหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยจ้ะ หลังโควิด ร้านอาหารเปิด พอได้ออกมาหายใจนะพี่น้องเอ้ย อยู่แต่อพาร์ตเมนต์ก็สิตาย อิ่มพี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง จั่งใดก็ขอขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะพี่น้องเนาะ ที่ให้กันมา นั่นแหละจ้ะ ไปแล้วพี่น้อง นอนหลับฝันดี เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ